จากโจทย์นะคะ การจำหน่ายรถยนต์ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม มีดังในตารางนะคะ โจทย์ให้หาว่าระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม ยอดจำหน่ายโตโยต้ามีจำนวนมากกว่าลำดับที่สามเป็นจำนวนกี่คัน ขั้นตอนแรกเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละยี่ห้อรถอยู่ลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง โดยดูที่ผลรวม ลำดับที่หนึ่งคือโตโยต้า ลำดับที่สองคือฮอนด้า ลำดับที่สามคืออีซูซุ ลำดับที่สี่คือมิตซู ลำดับที่ห้าคือมาสด้า พอรู้ลำดับแล้ว โจทย์จะให้ยอดมา ยอดของโตโยต้าคือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ส่วนลำดับที่สามก็คืออีซูซุ ยอดก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยนำทั้งสองตัวมาลบกัน จะได้ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ดังนั้นคำตอบก็คือ งองูค่ะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คัน อัตราการบริโภคข้าวสารในภาคต่างๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังในตารางค่ะ โจทย์ให้หาปริมาณการบริโภคข้าวสารของภาคกลางและภาคใต้ในปีพ.ศ.ใดที่มีอัตราส่วนเท่ากับสาม
หาโดยนำปริมาณของภาคกลาง
หรือ
หารด้วยปริมาณของภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่ากับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันยี่สิบเอ็ด หารด้วย สองแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้า จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า หารด้วย สองแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่ากับ ห้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หารด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จะได้เท่ากับ สองจุดเก้าเจ็ด ดังนั้น จึงตอบปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือข้อคอควายค่ะ